บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงอีกแล้ว วันนี้พี่พวงมีรถที่บอกเลยว่าตอนนี้ หลายๆคนนะคะตามหาแล้วก็ตั้งกลุ่มตั้งคลับกันนะคะ ตามหาเจ้าคันนี้ที่จอดอยู่ข้างๆพี่พวงนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียม นั่นก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีเล่มพร้อมโอนเล่มให้กับลูกค้าเจ้าใหม่ทันที แล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไมล์อยู่เพียง หกพัน โลเท่านั้นนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสภาพเนี่ยกริบมากๆ แล้วก็ใครที่ต้องรอรถอยู่นะคะ หรือตามหาเจ้าเวลอสคันนี้อยู่ มาที่บอยรถบ้านได้เลย คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่พวงแจ้งราคาก่อนเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับเจ้าเวลอสคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าออกแบบมาเนี่ยให้ดูทันสมัยแล้วก็หรูหรามากนะคะ ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light ให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก เพียงแค่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าคันนี้คือเจ้าเวลอสนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่พวงพามาดูด้านข้างของเจ้าเวลอสคันนี้ค่ะ คันนี้นะ ได้ยางใหม่ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ลูกค้าที่ได้ไปเนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่เลยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานมากๆ แล้วก็ยังได้แม็กอลอยสี two-tone นะคะ เป็นสีดำนะคะ ได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนี่นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้ และอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะ กล้องเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเจ้าเวลอสคันนี้กันค่ะ ไปค่ะ ด้านท้ายของเจ้าเวลอสคันนี้นะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่พวงเปิดด้านท้ายให้ดูก่อนค่ะ นี่นะคะ คันนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ ด้านท้ายของเขาเนี่ย ถ้าเรามองจากด้านท้ายเนี่ย ภายในโอ้โห ทั้งกว้างนะคะ แล้วก็ยาวมากๆเลย แล้วก็รถคันนี้นะคะ ไม่เคยเก็บสีเลย ด้านท้ายเนี่ยก็ยังเป็นน็อตเดิมที่ไม่มีการแกะการไข คันนี้ได้โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ภายนอกเนี่ยเราดูกันไปแล้ว แต่บอกเลยว่าออปชั่นภายในของเขาเนี่ยจัดเต็มหรูหราน่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ก่อนที่เราจะไปดูภายในนะคะ นี่ ยังมีกันรอยที่ติดจากศูนย์โตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นกันรอยแท้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันเลยค่ะ โอ้โห เปิดมาแบบว่าได้กลิ่นอายของความใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้แล้วก็โอ้โหนั่งเนี่ยเบาะรู้สึกว่ากระชับแล้วก็มีความนิ่มนวลมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่พวงเริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนเลยดีกว่า โอ้โห เสียงเงียบมากๆเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราให้ไปดูไมล์เลย ไมล์นี่นะคะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเท่านั้น แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนแบบนะคะได้ถึง หก แบบกันเลยทีเดียว อือหือ แบบว่า สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคอนโซลกลางกันค่ะ ในตัวของเจ้า Veloz นะคะ ตัวนี้จะมีการตัวชาร์จแบตนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านนี้นี่เป็นแบบ wireless charger นะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็นี่ปิดตรงนี้นะคะ เวลาเราใช้งานก็จะเอาโทรศัพท์วางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังเป็นเบรกโฮแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ปุ่มสตาร์ท แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด เก้า นิ้วเลย แล้วก็อย่างเจ้าความปลอดภัยของเจ้า Veloz เนี่ยบอกเลยว่าที่หนึ่งแน่นอนนะคะ ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่รถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่เวลาใกล้จะชนแล้วนะคะ จะมีระบบการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เวลาที่มีรถนะคะอยู่ด้านข้างก็คืออยู่ในมุมอับก็จะมีสัญญาณเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้องเนี่ยบอกเลยว่าสามร้อยหกสิบองศากันเลยนะคะนี่ เดี๋ยวพี่พงเข้าให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวเริ่มปรับก่อนนะคะ อันนี้เวลาที่เราจอดแล้วก็เราอยากจะดูมุมรถต่างๆนะคะ นี่เราก็จะสามารถกดได้จาก ฟังก์ชันบนพวงมาลัยได้ นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอย ปึ้ง นี่เป็นยังไงบ้างคะ เห็นนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ยังมีสัญญาณเตือนให้ด้วย ว่าจุดที่เราใกล้จะชนเนี่ยมันอยู่ตรงมุมไหนนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหสมรรถภาพเนี่ยสุดยอดมาก แล้วก็ยังมีกล้องมองหน้ารถนะคะ ให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะ แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะกึ่งหนังกึ่งผ้านะคะ ที่ออกสีดำโทนสีเทา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกียร์เนี่ยจะไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นนะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ D ปุ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีตัว speed นะคะ ให้เรา ตบมาทางขวามือนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็รอบก็จะขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพัน รอบ แล้วก็สามารถ change เกียร์ได้จากการที่เราดันขึ้นไปด้วยนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นว่า หนึ่ง เอ็ม ถ้าความเร็วของเราได้เนี่ยก็จะสามารถ change เกียร์ต่อไปได้ก็จะเป็น สอง เอ็ม สาม เอ็ม คันนี้นะคะได้ถึง หก เอ็ม เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุ้ยด้านหลังของเจ้า Veloz คันนี้กันค่ะไปโอ้โห ห้องผู้โดยสารบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ยังมีช่องแอร์นะคะ ที่อยู่ด้านบนเนี่ย ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ โอ้โห เราสามารถปรับระดับได้นะคะ จากตรงนี้นะคะ เราอยากจะปรับความเย็นแอร์ลงตรงไหนก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องเสียบนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตรงนี้นะคะ ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ โอ้โห แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายเลยนะคะ เป็นที่นั่งที่ หก กับที่ เจ็ด นะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหน พี่พวงขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่พวงลองขึ้นไปให้ดูค่ะ ไป นี่นะคะ พี่พวงเข้ามาอยู่ด้านหลังของเจ้า Veloz คันนี้แล้วบอกเลยว่าโอ้โห พี่พวงก็นั่งได้กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถยืดขาได้ด้วย แล้วก็ยังมีช่อง power outlet นะคะ ตัวนี้นะคะให้อีกหนึ่งจุด ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับคนนั่งหลังที่ต้องการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถชาร์จได้จากตรงนี้ แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย แล้วก็เบาะตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเราต้องเดินทางไกล มีกระเป๋าเดินทางสามารถพับได้นะคะ เรียบไปเลยนะคะ บอกเลยว่า เอส ยู วี คันนี้คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ดูทั้งหมดไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูห้องเครื่องของเจ้า Veloz คันนี้ด้วยว่าเครื่องจะกริบขนาดไหนนะคะ แล้วก็น็อตเคยไขหรือเปล่า ตะเข็บเดิมหรือเปล่า ไปชมกันค่ะ ห้องเครื่องนะคะของเจ้า Veloz คันนี้นะคะ บอกเลยว่าโอ้โห ได้ความใหม่มากๆ อย่างว่าแหละรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานน้อยแล้วก็เป็นรถบ้านสภาพดีนะคะคานหน้าบอกเลยว่าได้ของเดิมทุกจุด อาร์คเดิมทั้งหมด ตะเข็บเดิมทั้งหมดรอบคันฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าของเราเนี่ยมีการ ตรวจ Group Inspection ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ การตรวจ Group Inspection คืออะไร ก็คือการตรวจโครงสร้างรถ ถ้ารถคันนั้นมีอุบัติเหตุนะคะ บอกเลยว่าตรวจ Group Inspection ไม่ผ่านแน่ๆ ที่ร้านของเราเนี่ยมีการตรวจ Group Inspection เพื่อให้ลูกค้าที่อยากออกรถกับบอยรถบ้าน มั่นใจว่ารถที่ร้านของเราไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ ก็ฝากไปด้วยกับเจ้า Veloz คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาอยู่ที่ หกพัน กว่าโลเท่านั้น ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วย รีบมาออกกันก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ต่ำสุดเลยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี แล้วก็อย่าลืมนะคะ ออกรถกับเรานะคะ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ เรายังมีการลุ้นรับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยังมีฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทให้กับคุณลูกค้าด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ของ ดับเบิลยู Smart เป็นบริการหลังการขายที่บอยรถบ้านห่วงใยให้กับคุณลูกค้านะคะ ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่พวงขอฝากเบอร์ไว้ด้วยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง สนใจ Veloz โทรมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ